เคยสงสัยกันไหมคะสาวๆว่าทำไมยิ่งอายุเยอะขึ้นเนี่ยผมยิ่งบางลง เพราะว่าวงจรชีวิตของเส้นผมเรานะคะ เกิดการงอกใหม่เพียงแค่ แปดถึงสิบ ครั้งตลอดชีวิตเท่านั้นเองนะคะ แล้วพอเราอายุเกิน สามสิบ เนี่ยนะ ผมที่งอกขึ้นมานะคะ ก็จะบางแล้วก็เส้นเล็กลงเรื่อยๆ ทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับพันธุกรรมแล้วก็สุขภาพของเราด้วย ตอนนี้มีการค้นพบวิทยาศาสตร์เพื่อผมหนาโดยการวิจัยล่าสุดจากธรรมชาติ ช่วยให้ผมดกแน่นขึ้นโดยไม่ต้องไปคลินิกแล้วค่ะ และนี่คือสิ่งที่เรากำลังพูดถึง Evercare Anti Hair Fall Serum Mist ค่ะ เซรั่ม Evercare จาก Homm Kesa วันนี้ คิดค้นและพัฒนาโดยใช้ศาสตร์รางวัลโนเบล และสารสกัดจากธรรมชาติที่รับรองด้วยรางวัลระดับโลก สาม รางวัล และได้รับรองมาตรฐานจากยุโรปด้วยค่ะ วิธีใช้นะคะก็แค่สเปรย์ค่ะ บนหนังศีรษะเบาๆนะคะ แล้วก็นวดค่ะ นวดที่เราฉีดลงไปนะคะ ทีนี้เราก็จัดทรงต่อนะคะ ไปข้างนอกได้เลย กลิ่นหอมนะคะ ไม่เหนียวเหนอะหนะค่ะ และนี่คือผลลัพธ์หลังใช้ของแนนค่ะ รู้สึกได้เลยว่าผมหนา ดูมีวอลลุ่มขึ้นเยอะมาก แค่ฉีดเนรมิตผมหนาไม่ต้องมาคลินิกด้วยเซรั่ม Evercare by Homm Kesa ขวดนี้เลยค่ะ